ดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นวันที่2แล้วนะคะ นะ ดาวโจนส์คืนนี้ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะตัวนี้ นะ เป็นเลข วิเคราะห์เลขที่น่าจะมานะคะคืนนี้ก็ อยู่กลางๆนะคะ 57382นะคะ เจาะให้อีก8ชุดนะคะ7573นะคะ8583นะแล้วก็8272นะคะ5253นะคะ เจาะให้8ชุดนะคะเลขเด่นๆนะคะ เลขที่เราคิดว่าน่าจะมากันเบิ้ลนะคะ คืนนี้อาจจะเบิ้ลนะคะ5577นะคะถ้าเบิ้ลมานะคะ5577ค่ะขออภัย77นะคะ5577ตัวนี้เขาฟังที่7รอง5ค่ะ นะ3ตัวก็587นะคะแล้วก็375แล้วก็375แล้วก็8853นะคะ3ชุดขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดนะคะตัวนี้ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ รวม VIP ด้วยนะคะ ขอให้บุญมาวาสนาเกิดค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย